น้ำน้ำน้ำกับยังมา
น้ำแก้ว
แก้วแก้วเปล่ามันนี่
เปล่า แก้วมาน้ำเด้อ
เออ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 
พวกนี้เขาเอิ้นอย่างครับ เฮ็ดอย่างมันเลย
ล่างหูครับ
โอ้
แต่งตัวมันเสร็จ
แต่งตัว
ล้างล่างหู ล่างมันหูเรียบครับ
พอแล้วนะเอามือเรื่อยๆ
ได้แล้วเรามา
เดี๋ยวสบาย
มันหยุดถูกกล้องนี่นะ ห้ามหยุดตูดเด้อ
ก็ ตุ๊บ
มันเป็นเหมือนไรดี
ก็ไปอยู่ใกล้ดอกยาได้ยางขามปูอ่ะ
อืม
เจ้าอีไปอยู่คุณ
มีน้ำตาลด้วย โอ้ พวกอาจารย์เนี่ยจุลูกศิษย์มึงด้วยไปจังไหน
จุดแล้วเด้อ
นะครับบางแรก
ไปได้แล้ว
จะไปไหนจะเป็นนี่อย่าง
นี่เนาะ อันตรายหรอกเออ นั่นนะ
รถรถรถ
บริหารเลย
ฮะ
เด็กน้อยเด็กที่ละ เอาจับคนพ่อคนนี้นะ
หันได้ครับสร้างสร้างบังไฟหันแบงนั้นได้ครับ เอานับให้เพื่อนเด้
หนึ่งสองสาม
สองสาม เอาเจ้าเป็นศูนย์กลางก่อน
โอ้อันไหนได้เบิดว่าจะเห็นบังไฟ
บังไฟ
ขอบคุณมากครับ
ตะไลได้
เอาไปเบิ้งตะก้อนกันพัด
ฮะ เบิ้งที
เออเบิ้งตะก้อนกันพัด
เอาสั่งเอาสั่งผาแดงกันเด้อโจอยู่
นิดหนึ่งแหละแต่มี
รอรับชม
ไปว่าสวดน้ำไฟแล้วได้จากบ้านก็ดี
แม่มาแต่ทางใดครับ
น้องบัว
โอ้
มันแม่ได้เกี่ยวไหม
บ่บ่แม่นครับ
คล้ายๆกัน ขึ้นพ่อขึ้น
ไป ผ่อนกุ๊บ ไปไหนแล้วพ่อ
ดื่มทำไมดื่มทำไม
เบียดบ่เบียดแล้วโกงแล้วแหลมแล้ว
ดื่มทำไม
แหลมแล้ว
ทำไม หยุดแม่เบรกแม่ เบรกแม่
โอ้เธอ
อย่าเฝ้าลงมาเลย เจ้าของว่า จิบตั้มแท้เนี่ยนะ
บังที่สอง
ก็เบรกเลยตลอดหัวชัด
อยู่บ่บ่อยู่ดูนะ อยู่
ติดแล้ว
ทำงานหรอกแต่ทำงานนะทำงานทำแท้
เบรกไปไม่เบียด
ไฟเขาจ่อไม่เดี๋ยว
ไหม ปล่อยสูงกว่านี้ปล่อยสูง
มันผ่านมันเซไปวุ้นหลาย
มาเขาไว้มาบ้างเนี่ย
อันนั้นตั้งที่ดีกว่าหันละ
ถ้าตังๆนี่สิไปดีกว่าฮั่นอีก
มันจะมันจะโจ้ กระซังนะ
เอาแล้วครับ
กดให้นะครับตา
บังที่สอง
อันดำๆเนี่ย
มันออก หนึ่งสองสาม
กดเป็นวิดีโอไว้แล้ว ไปยืนอยู่
ไปทางทงเนาะเนาะ เงยทีละ ไข่หอยแล้วลูก
ไหวบ่ หัวแล้ว เบรกเปิ้ลหัวแล้ว หัวอะไรแม่แม่แม่บอก
กดเลยตรงนี้
แล้วนะ
แม่ลุงแดงไปเลยลุงแดงไปเลย ต่างกับลุงแดงไปเสื้ออย่าง แม่นเสียงที่
อันนี้เขาบังไฟบังไฟมือบ่
บอครับสอง สองนิ้วเลยครับเขาอื่นครับเขาอื่นแต่สองนิ้วเห็นอื่นแต่สองนิ้ว
ว่าสิบ่บายอยู่
พันเมียเข้ามาเขาดู
ว่าบ่บายก็ยานดำนี่ละ
ว่าสิบ่บายก็กัน
ก็แทงก็สร้างมันนะ
ใบว่าได้วันนี้
อดบายบ่ได้
แล้วมัดอย่างอีพ่อนะมัดให้อย่างนะ บ่ให้มันแวะที่ห่างนะ
โอ้ยยังไม่ได้เบรกแล้ว โอ้ยังไม่ได้พ่อหาเพียจัดไป
เอาสิ้นมัดเป็นเลยครับ มันจะนุ่มเหรอเอาสิ้นมัดอ่ะ
โอ้ยเอาอย่างมากก็ขึ้นเบิด
นี่นะไปย้อนสิ้นอย่างเงี้ย
เอาอย่างมากก็ขึ้นเบิด คิดว่าไปผ่าแดง
ไว้เจ้าน่ะเอาเจ้าน่ะมัดเรามือรีขึ้นหรือบ่ขึ้น
น่าจะขึ้นสองบังพร้อมกันเลยนะ
เอาเสื้อแต่ใส่นะมัด
ไหนเอาขึ้นสองบังพร้อมกันแล้วเดี๋ยว
มันบอกเบิ้งที่นะ มันขึ้นมาไหน
ไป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 
จำไว้
รอก่อน ใจเย็น
โอ้ผู้ย่านก็เกิดเกือบเฮีย
โอ้ยว่าไงกี่จูแล้วอ่ะ
เอาเอาเอา เอ้ยลองดังไป
โอ้บังเนี่ยผู้ใดหลักพักหลังแน่แท้ ล่างเนี่ยคักแท้ โอ้เขาล่างรุ่นนี้สามร้อยพันเลยล่างไม่ได้เลย อาจารย์ลูกมาด้วย กันรุ่นนี้สามร้อยพัน
ขอบคุณครับ
ไหลไหลข้อเชิดตั้งหากตัวน่ะ
ไปดีแท้ครับ บังที่สาม
สามร้อยพันนี่
เออ เออ เออไม่ต้องรู้ที่
อาจารย์ลูกโอ้คือหลากฝีมืออะไรเนอะ
เฮ็ดบ่ได้
ไปแน่ดูแน่
อบต
ตามมาที่ไหวบ่ได้ เฮ็ดก็กับพ่อยเพิ่นเลยเมีย พ่อยเพิ่นเผาไปที่เลย
โอ้ อยู่เขาก็เฮ็ดได้นะ
บังสุดท้าย
ไปที่ไปทั่วประเทศนี่ได้เนาะ ไปที่ไปดูทั่วประเทศ
อะไรพี่พ่อ พี่พ่อลองบ่
สมเพราะว่าแค่วิ่งเขาเขามาเขามาให้จุดลงไฟเลยเนาะอะไรอ่ะเอา นักเล็กนี่หรอ
พี่บ่มีร่มเลย
นักเล็กนี่หรอ นักเล็กนี่หรอ
เอาไปเอา
โอ้ เอาเว้ย
อย่าอย่าอย่าโอ้ยบุญไฟเนี่ย
นักเล็กใจดีเนาะ
บุญไฟ
บังสุดท้ายครับผม
เอาไปเอาตี มาแล้วเอาตี
เปิดเท่าไรกับพันท่านเท่าไหร่
มันก็ยอกกันบ่เคยยอกกันตี เอา
ก็เบิ้งเด้อเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อ
บ่ยอกกันเนาะเสาตี ไปบ้านไหนบ้านนั้น
โอเค
ท่านบ่ยอกกันสิเสา ยอกมาพร้อมเลยฮะ ยอกกันมาพร้อมเลย
จบเลย
ไปไปบ้านเลยเจ้าอ่ะท่านบ่ให้ ตีเอาบ่เอาเดี๋ยวนี้บ่
เอาแม่
เออเอาเรามาสร้างได้ไงอ่ะ
ยังเขา
เอ๊ะคนมักมวนยอกกันมาได้อ่ะมึงอย่าเฮ็ดให้ตัวอีกเด้อ มึงบ่พอใจมึงเอา
เอาเอาเอา
เอ๊ะเคยยอกกันมา
จุดให้จาน
บ่น่าเฮ็ดเด้อ เนาะ
น้ำหดที อะไรไปไหน
นี่ละ แต่อะไรมัน
ยอกมาแล้วปะเนี่ย
ถึงวันหนาแล้วพ่อน่ะ กินดอก
วันไหนเอาหนึ่งสองสาม
ต่อมาต่อมันจะติดนี่
เว้ยตัวใส่
เอาไปเอาไปบ้านเลย
พอไก่บ่พอ
เคยยอกกันมาเรื่อยๆกินน้ำกัน
ที่ออกเลยเลยเนาะ
ให้จังได้มันก็บ่ติด
เรามาสร้างหน้าแต่พ้น ไปเอาไปไปไป หยอกกันมาหยอกกันมานะไม่เคยเอาเราสร้างหน้ามันแย่นะมันคือ กินน้ำกันมาพร้อมมันเลย มันมันเที่ยวอ่ะ
หนึ่งสองสามเอา
ก็ไปได้
เอา
โอ้ยย่านในยางขามผู้บ่ ยันในยางข้ามผู้ไปวะ
โอ้โหคอดึงดีจังอ่ะ
เวลาเรา
แต่ข้าวมาของบ้านมาไปเฮ็ดตั้มไรอ่ะ
หน้าแล้วชูแต่แจกฝากไว้นี่เลยมือนี่
โอ้คือว่าคอดึงดีฮะ
กินเปียสุด
ครับจบลงครับ
ไปจำจังหรอ
ไฟแข้งโดน
อย่าอย่าบอก
ได้